สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรานะครับในช่องแม่ลูก Smile in Greece
Smile in Greek
นะครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเราสองคนแม่ลูกก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนางสาววิภากว้างทะเลค่ะ เป็นคนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
Γεια σας, εγώ είμαι ο Ναμ, με λένε όλα, Κουανταλέ Πισανού. สวัสดีครับ ผมชื่อน้ำนะครับ ชื่อจริงก็ชื่อพิษณุกว้างทะเลนะครับ อยู่10 ปีครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นี่เป็นคลิปแรกของเราสองคนแม่ลูกนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราสองคนแม่ลูกด้วยนะเอกสารของน้องว่าน้องมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เรื่อง ค่ะค่ะ
เอกสารยุ่งยากไหม ต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ แต่คลิปนี้วิจะมาถามน้องนะคะว่าน้องไปโรงเรียนวันแรกครับ หนูไปโรงเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้างครับลูก
ก็ รู้สึกดีมากเลยครับ แต่ก็งงๆกับห้องตัวเอง
<laughs> ทำไมอะครับ
ก็ เพราะว่า เวลาไปโรงเรียน เขาจะต่อแถวเป็นรวมๆกันนะครับ แล้วครูก็ไม่บอกเลยว่าแถวไหนคือแถวไหน
แล้วหนูไปโรงเรียนมีเพื่อนไหมครับวันแรก
มีเพื่อนเยอะเลยครับ ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งเพื่อน
กับการไปโรงเรียนวันแรกรู้สึกกลัวไหม ตื่นเต้นไหม รู้สึกกังวลอะไรไหมลูก
ไม่ครับ รู้สึกแค่อย่างเดียวครับ งง
งง <laughs> แล้วหนูชอบโรงเรียนที่นี่ไหมครับ
ชอบมากเลยครับ
ทำไมอะครับ
ก็สำหรับผมนะ เพื่อนที่นี่ทั้งดี แล้วก็ อันนี้ผมไม่ว่าเพื่อนที่ไทยนะครับ แต่สำหรับผมอ่ะ ผมว่าเพื่อนที่นี่เขาดี แล้วอีกอย่างหนึ่ง ครูเขาก็ไม่ได้แบบ เคร่งครัดอะไรมาก ก็ ถ้าเราผิดครูก็แค่จะให้คำแนะนำเฉยๆครับ
อ๋อ แล้วหนูชอบโรงเรียนที่นี่ไหมครับ
ชอบมากเลยครับ
<laughs> ค่ะ โอเคค่ะ เราสองคนแม่ลูกก็ทำคลิปแนะนำตัวแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราสองแม่ลูกด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้สวัสัดีค่ะ
บายคร บ